หลังจากสร้างดอกกุญแจขึ้นใหม่นะครับ ไขประตูไขสวิตช์สตาร์ทได้แล้วนะครับ รถรุ่นนี้นะครับเป็นกุญแจระบบ immobilizer นะครับ กุญแจที่อยู่ในมือผมนะครับ ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ยังกดรีโมทใช้งานไม่ได้นะครับ แล้วก็เวลาสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวทดสอบไปดูก่อนนะครับ เสียบกุญแจ บิด on สังเกตนะครับ ไฟ immo หรือไฟรูปรถสีแดงที่กระพริบนะครับ ถ้ากระพริบแบบนี้สตาร์ทไม่ติดนะครับ บิดแล้วเงียบเลย เดี๋ยวผมจะใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนระบบรีโมท ระบบ immobilizer นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาทดสอบสตาร์ทอีกครั้งนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากลงทะเบียนระบบ immobilizer ระบบรีโมทเรียบร้อยนะครับ รีโมทก็ใช้งานได้เลยนะครับ ล็อก เปิด รีโมทมีให้เลือกหลายแบบ ทรงแท้ศูนย์ตรงรุ่นก็มีนะครับ เสียบกุญแจ บิด on สังเกตนะครับ ไฟรูปรถสีแดงที่กระพริบ หรือไฟ immo นะครับ ดับลงแล้วก็สตาร์ทได้เลยนะครับ ติดเรียบร้อยนะครับ กุญแจรถหายหมด ทำกุญแจรีโมทเพิ่ม มีรถมีปัญหา สตาร์ทรถไม่ติดนะครับ ระบบไฟนะครับ แก้ไขได้นะครับ ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ